รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ ช่วง Health and Beauty
ค่ะและเมื่อสักครู่นะคะคุณน้องปนัดดาได้เกริ่นทิ้งเอาไว้ค่ะว่าถ้าใครต้องการที่จะมีคิ้วที่สวยเนี่ยต้องมาฟังทางนี้เลยค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าคิ้วเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนมงกุฎของใบหน้าเลยนะคะจะทำให้เรา
ค่ะ
ดูดีไม่ดูดีดูเครียดไหมหรือว่าสามีตกใจไหมเพราะว่าถ้าเกิดนั่งเขียนคิ้วเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาเขียนไปเขียนมาหางคิ้วส่วนใหญ่แล้วเราจะเขียนหางคิ้วก็ไม่ค่อยเป็นแล้วผลปรากฏว่าจะเหลือแต่หัวคิ้วในช่วงบ่ายๆค่ะหางคิ้วหายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แฟนสามีก็กลับบ้านมาสามีก็มองทำไมภรรยาสงสัยเราจังเลยดูดุจังหัวคิ้วชนกัน เหมือนสะพานแขวนนะคะเหมือนนั่งเหมือนสุนัขสงสัยนั่งงงอย่างเงี้ยนะคะสามีก็ไม่กล้าเข้าบ้านจริงๆแล้วเปล่าค่ะแค่หางคิ้วหายไป
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดต้องการจะตัดปัญหานี้นะคะตอนเช้าๆไม่ต้องเร่งรีบมากตอนนี้
ค่ะ
กระแสนิยมก็มาก็คือการสักคิ้วนั่นเองแต่ที่ดิฉันเชิญมาในวันนี้เนี่ยนะคะน้องจุ๊บภัทราอธิราชกุลของเราค่ะได้พาแขกรับเชิญของเรามาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
น้องจุ๊บบอกว่าคนนี้3มิติไม่มีแล้ว
ค่ะ
6มิติพระเจ้าอีกหน่อยจะทะลุถึงดาวอังคารหรือไม่เรามาฟังและพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญของเรากันเลยนะคะจาก บริการเสริมความงาม Semi and Permanent Makeup นะคะอาจารย์พิมยาดาวิชาโชติสกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ต้อนรับน้อง
ค่ะ
ค่ะ
จุ๊บด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่พี่บุ๋มปนัดดาเกริ่นไปถูกต้องแล้ว
ค่ะ
อีกหน่อยคือตอนนี้เรามีการดูหนังสามมิติ เรามี 4D
ค่ะ ค่ะ
คิ้วเราเป็นแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อาจารย์
ค่ะ
จะบอกว่าคิ้วอาจารย์เนี่ยเป๊ะมาก
คือ
คิ้ว
ขอถามเลยเถอะไหว้ล่ะ3คืออะไร4คืออะไร
ค่ะ
หกคืออะไร
คืออะไร
6คืออะไร
จริงๆแล้วคือคิ้ว3มิติกับ6มิตินะคะ
ค่ะ
ปกติชีวิตประจำวันของเราอะมันไม่มี6มิติใช่ไหมคะมันจะมีแค่รูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
และทีนี้คือมันเป็นเขาเรียกอะไรเชิงเปรียบเทียบมากกว่าค่ะให้แตกต่างจาก3มิติใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเส้น6มิติก็คือจะเป็นธรรมชาติแล้วผิวเหมือนขนคิ้วที่แบบว่าเราสามารถที่จะเพ้นท์ขึ้นมาเลียนแบบขนคิ้วได้จริงๆ
อืม ค่ะ
ให้เหมือนกันขนคิ้วโดนลมต้องลมสะบัดผิวไหวอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เลยอะค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือเหมือนจริงทุกอย่างเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นธรรมชาติมากขึ้น
เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
มากขึ้นนะคะ
เพราะว่าคิ้วสมัยก่อนที่เขาสักกันเนี่ยนะคะก็จะเป็น
เขียวเชียวค่ะ
เขียว แล้วก็เป็นแท่งๆ
ใช่
ค่ะ
อย่างนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือเหมือนของจริง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแบบว่าต่อให้ไม่แต่งหน้าก็ดูไม่หลอก
ค่ะมันจะดูเหมือนแบบว่าแทบจะ แยกกันไม่ออกเลยนะคะว่าระหว่างขนคิ้วของเรากับขนคิ้วที่เราสร้างขึ้นมา
ค่ะ อือฮึ
คือมันจะผสมผสานกันระหว่างคิ้วจริงกับคิ้วปลอมแล้วมันก็จะเป็นรูปทรงที่สวยงามมากขึ้นค่ะ
แล้วเมื่อมันเป็นธรรมชาติมากขึ้นมันอยู่ได้นานนานแค่ไหนคะ
ถ้าเป็น paint นะมันจะเป็นกึ่งธรรมชาติใช่ไหมคะกึ่งธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ได้1-3ปี
ค่ะ
อืม
อืม
1-3 ปีเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปทรงได้ใช่ไหมคะ
ก็นานนะเพราะว่าแฟชั่นมันเปลี่ยนไงคะคุณ
ก็
ใช่
ใช่ค่ะ
พี่ปนัดดาขาถ้าเกิดช่วงนี้เดี๋ยวคิ้วโก่งโค้ง
ค่ะ อาใช
ใช่
โค้ง่โค้งเหมือนถ้วยอะเคยเห็นใช่
่ ค่ะ
ค่ะ
ไหมจะมียุคนึงที่โค้งเหมือนถ้วยกลับมาจะทำยังไงคิ้วฉันทำเป็นรูปเหลี่ยมไปแล้วอย่างเงี้ย
อาๆๆค่ะ อือฮึ ไปแล้วอือฮึค่ะ
ไม่ได้เลย
ค่ะแล้วอย่างเวลาสมมุติคนหน้าไม่เหมือนกันโครงหน้าบางคนอาจจะโครงหน้าใหญ่โครงหน้าเล็ก
ค่ะ ค่ะ
เรามีวิธีการเลือกให้เขาไหมคะ
ก็คือเราจะต้องดูรูปหน้าลูกค้าใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
อันวันนี้ลูกค้ามาหน้ารูปไข่ใช่ไหมคะรูปไข่จะได้เปรียบอย่างหนึ่งคือแบบทำทรงไหนก็ได้อะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
จะโค้งจะโก่งจะตรงจะแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรูปไข่สามารถทำได้
ค่ะ แล้วเราจะให้เขามีสิทธิ์เลือกไหมคะหรือเราควรจะแนะนำเขาหรือว่าเขาบอกไม่เอาหน้าฉันรูปนี้แหละแต่ฉันอยากได้ทรงนี้ได้ไหมคะ
อืม
บางทีเอารูปดารามาเนี่ยเอาหน้าแบบยายบุ๋มเนี่ย
อาๆเอาอย่างเงี้ยอ
เออ
ฉันอยากสวยเหมือนคุณบุ๋มเนี่ยเอาคิ้วแบบเนี้ย
า อย่างนี้ได้ไหม
แต่ว่า
แต่หน้าแต่โคเบ้าหน้าไม่ได้นะ
เบ้าหน้าไม่ได้นะ
จริงค่ะมีค่ะมีค่ะ
แล้วเราจะทำไงคะ
ก็คือเราจะบอกว่าโครงหน้าแบบนี้นะคะจะเอาแบบชมพู่อารยามันก็คงไม่ได้เหมือนเป๊ะนะคะก็คือแบบว่าจะเอาแบบว่าคือตามโครงหน้าของลูกค้าให้ได้มากที่สุดแต่ก็คือจะมีอิงแฟชั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รู้สึกว่าเออพอใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดคืออย่างที่มีคนถามกันมาเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
มากเลยนะคะเรื่องของการเสริมคิ้วเขาเรียกว่าการวาดคิ้วให้มันเสริมดวงเรา
อืม
การเสริมโหงวเฮ้งจากคิ้วเนี่ยทำได้ไหมคะ
จริงๆแล้วก็คือเป็นช่วยได้นิดหนึ่งอะค่ะคือปกติคนเราใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าคิ้วตกมันรู้สึกว่ามันก็ไม่ดีใช่ไหม
ดวงตก
ค่ะ
คะอะไรก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าเรามาเปิดคิ้วเปิดโหนกคิ้วให้เขาใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยกหางขึ้นสูงนิดนึง
ค่ะ
หน้าก็ดูสว่างขึ้นใช่ไหมคะสว่างขึ้น
ค่ะ
รู้สึกแบบเออรู้สึกหน้าเราก็ใสขึ้นมีออร่าใช่ไหมชีวิตเราดีอะไรอย่างเงี้ยคิ้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการงานก็ดีอะไรก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นเสริมได้นิดนึงอะค่ะ
อือฮึอย่างนางแบบที่เราเห็นในภาพเนี่ยค่ะ
ค่ะ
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 เราจะเลือกแบบไหนให้เขาคะ
โครงหน้าของลูกค้าคนนี้นะคะเป็นหน้ารูปไข่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคิ้วค่อนข้างจะตรงนิดนึง
ค่ะ
อาจารย์ก็จะเปิดโหนกคิ้วให้เขาเพื่อที่คิ้วเขาจะได้มีสว่างแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
รับทรัพย์มีเป็น
อ๋อ
เปิดโนเปิดเนินนะคะเปิดเนินคิ้วไว้ให้สูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็จะให้รับกับใบหน้าเขา ค่ะ
อืมค่ะ
ดังนั้นในส่วนของการ ที่อาจารย์ไปเรียนมาเห็นบอกเรียนมาจากหลายที่เหลือเกิน
ใช่ค่ะ
ที่ไหนบ้างคะ
ก็มีประเทศจีนอันดับแรกนะคะประเทศจีนฮ่องกงแล้วก็เกาหลีค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะจีนนี่คือเป็นต้นตำรับของการดูโหงวเฮ้งใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือก็จะมีคล้ายๆกับฮ่องกงฮ่องกงก็
ค่ะ
การเพ้นคิ้วหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นธรรมชาติเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่เทคนิคการแต่ฮ่องกงนี่ยังมียาชานะคะแต่จีนนี่แบบว่าแบบ
ค่ะ อืม
เจ็บมากๆเลยอะค่ะ
กลัวกลัว คนจีนนึกถึงความคุ้มค่าไง
ค่ะ
สักทั้งทีต้องติด
ต้องเอาให้ติด
ต้องให้ติด
ต้องเอาให้ติดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากสักแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ดูแลยังไง
ก็คือห้ามโดนน้ำห้ามโดนน้ำนะคะแล้วก็ห้ามแคะห้ามแกะห้ามเกาห้ามไปอบซาวน่าแล้วก็คือแสงแดดนี่คือห้ามโดนเลยค่ะเพราะว่ามันจะมีปฏิกิริยากับสีที่เราทำลงไป
อย่างนี้คือคุณพี่ปนัดดาท่านนี้ก็ไม่ต้องอาบน้ำล้างหน้ากันเลย
ค่ะ อ๋อเราเช็ดหน้าได้ค่ะทำ
กี่วันคะ
อ่าฮะ
5-7 วัน
5 ถึง 7วัน
แล้วแต่สภาพผิวของลูกค้าด้วยนะคะว่าบางคนก็10
ค่ะ
วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เหมือนกับแผลเนาะทำเป็นแผลขึ้นมาเหมือนสักอะเหมือน
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
สักเพ้นทั่วไปอะค่ะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมค่ะเหมือนสัก body ตรงเนี้ยแล้วก็จากนั้นเขาก็จะ
ค่ะ
ลงสีปุ๊บ
ค่ะ
ห้ามก็เหมือนสร้างแผลเพื่อให้สีมันติดอยู่ใต้ชั้นผิวตรงคิ้วก็เช่นเดียวกัน
ใช่ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยู่ได้ 1-3 ปี
1-3 ปีเราสามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ได้ในเวลาที่ไม่ต้องรอนานเหมือนการสักคิ้วใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
การสักคิ้วคือมันจะลงลึกมากในผิวหนังประมาณ1-2มิลใช่ไหมคะมันจะลงลึกมากกว่าการ
ค่ะ
paint การ paint นี่คือมันจะเป็นผิวหนังชั้นบน
อืม ค่ะ
จะทำให้สีที่ติดก็คือแบบเวลาการระยะเวลาที่จะอยู่กับเราก็คือน้อยลง
อื
ค่ะ
อืมเห็นได้
มค่ะ
นะคะ
ค่ะว่านอกจากมีการสักคิ้วเพ้นคิ้วแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งใบหน้านี่สามารถเสริมให้มันงามขึ้นได้
ก็มี
ที่สถาบันใช่ไหมคะ
ที่ ใช่ค่ะมีทำอายไลเนอร์นะคะแล้วก็ inner
ค่ะ
แล้วก็มีปากสีชมพูด้วยนะคะ
ว้
โอ
คนไหนที่สนใจ
าว
ครบวงจร
นะคะค่ะ
ค่ะต้องติดต่อที่ไหนอะไรยังไงคะ
<laughs> ค่ะ
ที่ CharinaMakeup รัชดาซอย19นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงทางเข้าโรงเรียนปัญจทรัพย์เลยอะค่ะตรงข้ามกับคาแคร์เรดแอนด์ไวท์นะคะหาไม่ยากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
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 และวันนี้ค่ะเห็นบอกว่าจะมี gift voucher มาฝากคุณผู้ชมรายการปนัดดากำลังสองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ
ค่ะต้องมีคำถามต้องมีอะไรไหมคะ สักนิดนึง
ก็ ถาม
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะคะว่า
ค่ะ
ที่ร้านของสถาบันที่อาจารย์ทำอยู่ชื่ออะไรค่ะ
ค่ะ อ
อ๋อื
ม
อืม
ก็
ไม่ยากเลยนะ
ไม่ต้องอะไรมากดูหน้าจอในขณะนี้เลยนะคะ
ดูหน้าจอเลย
ID Line CharinaMakeup นะคะ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
061-464-6451 และ 085-153-2525 ก็ปรึกษาในการสักคิ้วได้แต่ถ้าเกิดใครที่ตอบคำถามมากี่ท่านคะ
ค่ะ ค่ะ ให้กี่รางวัลดีคะ
ให้นะคะ10 5ท่านค่ะ
5
ค่ะ
5 ท่านแรก
ท่าน
ห้าท่าน
ในราคา 4,900 นะคะจากปกติ 15,000 ค่ะ
อ๋
โอ
โอ้
อ 15,000เหลือ
้เยอะนะ
ค่ะ
4,900
ค่ะ
ค่ะ
เป็น
นะคะ
อืมค่ะ
เข้าไปสักคิ้วได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะกับอาจารย์ได้เลยนะคะโอ้โห
ค่ะให้สองข้างนะคะไม่ได้ข้างเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเลิศตรงนี้แหละ
ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาแนะนำนะคะการสักคิ้ว6มิติกับเรานะคะซึ่งก็น่าสนใจอย่างมากใครที่สนใจก็สามารถโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับอาจารย์พิมยาดาวิชาชัยโชติกุลนะคะแล้วก็จากร้าน
ค่ะ
CharinaMakeup ขอบคุณน้องจุ๊บด้วยค่
ขอบคุณค่ะข
ขอบคุณค่ะ
ะ
อบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในช่วงหน้าใครที่อยากมีผิวที่กระจ่างใส
ค่ะ ค่ะ
สวย
ค่ะขาว
ขาวด้วยนะคะมาเจอกับพวกเราได้ในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ สักครู่ค่ะ